สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะพี่น้อง เช้านี้ที่101นะคะ พี่น้องแจ้งจังปังค่ะ ตอนนี้เวลาที่อยู่ที่6:20นะพี่น้อง บรรยากาศลงห่านค่ะ สิพาพี่น้องมาถารัดคนหน่อยค่ะ เปิด สะอ่อนมาไล่ครูเนาะ
เสียเงิน200,000พร้อม
สะอ่อนมาไล่ครูอีหลีเด้ ปื๊ดพุ่นน่ะ แม่ฮักกุชชี่ มาไล่ครู โอ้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 
นี่
แรงมากแรงมากช็อกฟิลมาก
ถ่ายรูปให้หน่อยนะ
พระเอกน้อยพระเอกไง
สอนมาไล่ครูพี่น้อง อ่ะคือบ่คือในสีบ่คือกัน
กำลังเพิ่ม
ปาดหมานครูสะอ่อนเนาะ
งานครูค่ะพระเอกน้อยพระเอกไงค่ะ
พ่องอและลูกงอค่ะพ่องอแล้วก็
จากแม่ฮัก โอล
มาให้ตอนเต้ยลา
มาเซอร์ไพรส์ มาเซอร์ไพรส์ตอนเตยละ
แมน แมนสะอ่อน
สอนแล้วเพิ่นเนาะ
มีหอดรูป มีหอดรูปติดอยู่นาน มาไล่พี่น้องรูปครูรูปครูแบบแบ๊วๆ
พอเบิ่งเนี่ยเพื่อจะมีความทรงจำ
เอ้ยมีหอดแบบ
ผู้ใดเพิ่นไปเอารูปไปอันใส่กันมาถึงว่าเนาะผู้ใดเพิ่นมาเซอร์ไพรส์เด้
แบ๊วเนาะนะฮักให้ เป็นตะแกะเวลาเขาเฮ็ดดีได้เหลี่ยมหยาบๆอยู่พุ่นนะ
เพิ่นมาเซอร์ไพรส์เด้เพิ่นว่า
มาไล่สวยคักพี่น้อง ไปมาไล่บักงามเลย เออคือเราเคยเฮ็ดมาไล่งามแถวปะ ไล่นี่สวยเนาะ มีหอดกระตุ่มน้ำดอกไม้
อย่ามาหยอกจะประกาศแย่
<laughs>
เพิ่นเป็นคนจัดดอกไม้เนาะเพิ่นกัน
มาไล่สวยอีหลี
งาม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณความหักความแพงค่ะ ขอบคุณ
พลังรัก
อันนี้พลังรักน้องมานะนะคะพี่น้อง แมน
มือเด้อ
ผู้ที่ดีๆเนาะ ติดรูปติดอย่างใส่ข้างในเป็นอย่างละนี่ ข้างในบ้านฮักแม่ 7G บ้านฮักแม่ 7G นะคะ
จะเพิ่งถ่ายรูปไม่เสร็จ
บ่ลูกค่ะ
เป็นรูปหัวใจ รูปหัวใจสองดวงเฮ็ดดีค่ะ
ปาด เซอร์ไพรส์เลย ขอบคุณ
รู้เรื่องกับเขาไหมเนี่ย
ต้นน้ำกระมานเด้พุ่นบ้านฮัก
ขอบคุณ FC ลกไส้มาดามกุชชี่มันบอ
มาดามกุชชี่ค่ะแม่ฮักกุชชี่
มาดามกุชชี
แน่แม่เปิ้ลคนสวย แม่เปิ้ลคนสวยมาเอาบัดจ้า
อะไรขึ้น อะไรใครตก
อะไรใครตกเด้
ปังปังทุกมือเด้อลูกเลย เฮงๆเลย
อันนี้เป็นบ้านฮักแม่ฮักแม่บ้านแม่ 7G
บ้านแม่เก็บจีจ้ะ หลังเตยแล้วนะครับ
ให้มากก็ได้ไปเสริมบ้านเติมต่อเติมบ้านสร้างบ้านพี่น้อง สร้างความฝันให้ มานะนะคะวาสนากำลังใจ MT ควร
พลังรักน้องมานะ วาสนากำลังใจ MT
ภาระหลาย มีแต่สัมภาระล้วนๆลูกไส้
หมานสุมือหมานอยู่ผู้เดียวเอาโลดหอบลงสุมือจันเด
ดีละดีละ
เอาแต่สมมุติสิก็ดีกัน
พ่อแม่แล้วมาสานฝันแมน
เราจะได้สำเร็จมันมาลูกปัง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 
เฮียนก็จะได้เร็วจะได้เร็วพี่น้อง
หลังจากมันครบรอบปีนี่แหละค่ะเพิ่นปังปังขอให้ปังปังทุกมือทุกมือเด้อ
ฝากติดตามผม ฝากตัวเองผมในเด้อครับ
สิ้นปีนี่ก็เร็วดอก
ครบปีแล้วค่ะมาอยู่
พ่อ
ตั้งแต่มายืนบนเวทีครบปีแล้ว
คุณละเปิดวงกันฤดูกาลหน้ากันว่าเร็วอยู่บ่
FC พี่จอนนี่น้ำเด้อฝากผมน้ำเน่
ปิดวงให้มันเร็วเด้อพี่น้อง4 เดือนให้มันเร็วเฮียน
เรื่องนี้ดอก
ฝากผมแน่ฝาก
4 เดือนให้มันแล้ววงอันเฮียนนี่เพิ่นฮักเพิ่นหอม
สี่เดือนก็แล้วแล้วมาถึงฮอด4 เดือนลูกกันแล้ว
สาธุพี่น้องค่ะ
ไอ้พิสุทธิ์เร็วๆเนาะแม่มัน
กำลังใจกำลังใจ
ว่าเฮ็ดเงินให้มันแล้วผมอยู่ของเศร้า
กำลังใจพ่อแม่
หาพ่อหาแม่พยายาม
แมนค่ะ
พ่อก็จะมีหมองรับ
ใจจริงก็อยากปิดแบบ เสร็จวงก็อยากให้มันเสร็จแล้วก็จะได้เลี้ยงสลองกันจะได้ซึ่งพ่อแม่ FC ของเรามา
ไม่หมายถึงว่าถ้าเกิด
ให้เร็วใส่ปิดวงจะได้ไปน้ำ
พี่ๆก็จะได้ไปน้ำหลายๆ
แมนให้เร็วใส่ปิดวงซะสันเด
แม่
พ่อแม่แม่ผ่านไปผ่านมากอะ
ใหญ่เร็วใส่ช่วงซ้อมเด้อบ่ได้ไปนำเด้
ผมอยากให้ พี่รู้ว่ายังผมบอกอยากให้พี่ๆไปเห็นว่า
เป็นจังใดแม่
บรรยากาศอยู่ทางบ้านเป็นจังใด มันอยู่ตรงคู่
กระจังว่า 2 3 4 เดือนนี่ปิดวงรอบสุดท้ายมันแล้วเด้อพี่น้องซอยกัน ให้ได้พยายามเยี่ยมยามถามข่าว
ที่พ่อแม่ให้
ให้ได้ไปฮอดบ้านน้องมานะ
ใจ FC
กินปลากิน
ลูกมานะเพิ่นเอาไป
ไปหาปลา
เอาไปหยังราคาเพราะว่าเพิ่น
แต่ว่ากุ้งหลายๆ
ไปสร้างไปหยัง
น้ำกุ้งนี่กุ้งหลาย
ขอบคุณ
โอ้ ภูพาน
แม่ FC ลูกมานะค่ะ
ปลาอร่อยมาก
กำลังใจค่ะ
ปลาดุกภูพานนี่อร่อยจริง
พ่อแม่ FC ค่ะ
เพราะว่า
กำลังใจให้ลูกชายลูกมานะ
บ้านมานะมันไกลจากภูพานบ่
พ่อก็อยู่สกลนครด้วยกัน
มานะบ้านไกลจากภูพานไหม
ก็อยู่บนภูเลย
อ๋อ แต่มันไม่ไกล
เป็นตัวภูพานเลย
ไม่ไกลใช่ไหม ไม่ไกลเลย
เจ้าคนใส
โอเค โอเค ไม่ไกล
เฮ็ดหลายเลย
เอาจากบ้าน เอาบ้านข่อยจากไปภูพานกับว่าไกลเด้
ขึ้นทางนี่ล่ะ
จังหวัดใด
กาฬสินธุ์เหมือนกันค่ะ ยางตลาด
โอ้ย อยู่ติดกันเลย
เออ นั่นแหละ มันก็ไม่ไกล
ยางตลาดก็ไปกุดบากได้จักหน่อยแหละ กุดบาก
แม่น กุดบากก็ไปภูพาน
ใกล้ๆ กัน
ใกล้ๆ กันพี่น้อง
เฮ็ดหลาย เฮ็ดเพาะกันหลาย
ก็สิว่าเพิ่นไปมาหาสู่ได้ก็ยังว่าอยู่
ได้อยู่เป็นวง
เอาแค่นี้แหละค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้แหละค่ะ ให้ลูกเต้าได้พักผ่อนค่ะ
ไปลูกไป เก็บของค่ะ
พ่อแม่ FC
เศร้าละ
ซอยลูกซอยหลาน
ลูกอยากเตยลาพี่น้อง <laughs> หน้ากันคนละสีเนี่ยพี่น้อง ว่าคนละแป้งคนละเบอร์ เออ
เป่งเนาะ
เออ ขอบคุณความฮักความแพงค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เต้นอยู่ข้างกันพี่น้องมื้อนี้ ได้โอกาสถ่ายคลิปเพราะว่าผู้ซอยมาแล้วค่ะ ก็สิมีผู้เก็บของเก็บหยังซอยแหน่สินะ อ่ะ ส่งน้อง
ไฟกันมื้อ
เออ เออ ไปไป มื้อนี้ศรีสะเกษอีกแล้ว อุทุมพร สิเล่นยังไงเพิ่นเบิ่งล่ะมื้อนี้ เงาะป่าคักๆ ล่ะมื้อนี้ข่อยว่า เออ
อีหยังเนี่ย
เงาะป่าได้พักบ่ ถ้าไปจะ มันไปจะแกะแหมว่าอะไรมันสวย
มากเลย
สวัสดีค่ะ นี่พี่น้องผู้กางเต็นท์ ฝากกดติดตามให้ได้นี่เด้อ มีคนขึ้นติดตามขึ้นไหม
ขึ้นเจ็ดคนแล้ว
โอ้ย จะเรียนตัวเจ็ดคนแล้ว พี่น้องฝากช่องน้องหน่อย ฝากช่องอะไรลูก
แม่น โก้พงศกรลำเพลิน Official ครับผม
น้องโก้พงศกรลำเพลิน Official นะคะ คนกางเต็นท์
ส่วนมากก็สิเป็น FC มานะ
เออ แม่น คนกางเต็นท์น้องมานะและพี่น้องนี่ยัง เวลาตัวเองที่กางเต็นท์น่ะถ่ายเลย เขาต้องเบิ่งอยู่ ถ่าย 3 นาทีก็ลงก่อน
ว่าสิถ่ายแบบ เออ จัก 11 นาที เพราะว่าเจ้าของแบบ แม่น ว่ามันจัดของ
โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ฝากคลิปนี้กันฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาด้วย
นี่น้องยังนี่
เต้นมานะด้วยค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เก็บของก่อนพี่น้อง